ถ้าเป็นอยู่อีสานเนี่ย สมมติถ้าเราปลูกใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าใส่ปุ๋ยประมาณสักช้อนกินข้าวหนึ่งบริเวณรอบๆอย่างเงี้ย
ครับ หมายถึงปุ๋ยเคมีบ่ครับ
ตาย
ตายเลย
ใช่
แต่ว่าคันภาคตะวันออกบ่ตายติครับ
ไม่ตายครับ
เนี่ย คือใส่ได้คือบ่อันนึงได้อันนึงบ่ได้
ก็มันสภาพดินมันไม่เหมือนกัน ให้สังเกตไหมคนอีสานปลูกเนี่ย
อ๋อ ครับ
ก็คือทุเรียนมักจะตาย
อ๋อตายเบิดซุคนครับเดี๋ยวนี้
เพราะว่าพอใส่ปุ๋ยมากใช่ไหมฮะพอปุ๋ย
อ๋อ
ก็คือไม่ได้มากหรอกคือช้อนประมาณช้อนกินข้าวเนี่ย
ครับเพิ่นโลภปุ๋ย
นี่พอใส่ปุ๊บมันจะมีเดือนแรกมีอาการใบเหลืองทำท่าจะรัดทำท่าจะแตกใบอ่อนนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นใบจะเหลือง
ใบก็ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็ ยังอยู่เทิงภูอีกคือเก่าเด้อพี่น้องครับนี่อยู่ใน อำเภอหนองบัวแดงคือเก่าครับบัดนี้สิมาเบิ่งต้นทุเรียนเด้อครับแต่ว่าเป็นทุเรียนบ่ทันมีหน่วยนะครับทุเรียนเริ่มปลูกใหม่ครับ พ่อเจ้าของเราผู้เชี่ยวชาญของบ้านนี่คือเก่าแล้วครับ หนองบัวแดงนี่ได้ข่าวคร่าวๆว่ามีบ่กี่คนหรอกครับที่ปลูกทุเรียนน่ะ อยากให้ผมมาทายกับผู้ใดอยู่ในพื้นที่ก็สอบถามมาครับไปตอบในคอมเมนต์ผมก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ผมมาพ้ออีกเจ้าเก่าละครับ แต่ว่าเราเป็นเซียนทุเรียนของบ้านนี้แล้วเอาหน้าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
หน้าอีหยังก็ฮือ
จักรพันธ์ครับตันเจริญคีรี
ครับผู้กว้างขวางสวนผลไม้คือเก่าแต่ว่ามื้อนี้เลิกงามยามดีเป็นบ่น่าได้มาเบิ่งคลิปการปลูกพร้อมมันบ่ครับนี่
<laughs> ครับผมใช่ครับ
แปลงขยายกิจการว่าง่ายๆมันบ่ครับ
ครับก็ทำไปเรื่อยฮะลองผิดลองถูกลองไปเรื่อย
โอ้ ครับแปลงไม้นี่ที่ปลูกจากไร่หน้าเนี่ย
ครับ แปลงนี้อยู่ประมาณ30ไร่นะครับ
30 ไร่โอ้เนี่ยครับมาหน้ามาตากแดดนี่ไหมวันนี้
ครับ ระวังละลายนะครับ
การ อากาศร้อนจัดเนาะหน้าเนาะใกล้ที่เที่ยงแล้ว
ครับ ครับ
การปลูกของเจ้านี่เริ่มจังใดมาจังใดหน้าเนี่ยเอา เฮ็ดจังใดจากแมคโครมาเลยติ
เริ่ม อ๋อแมคโครนี่ซื้อมาเองครับ
โอ้ซื้อมาปลูกทุเรียนโดยตรงเนี่ย
ครับใช่ครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องเบิ่งแมคโครเรา โอ้คันบ่มีแมคโครปลูกบ่ได้ติหน้าทุเรียนเนี่ย
ก็ ถ้าเขตอีสานเนี่ยแมคโครจะหายากหมายถึงว่าแมคโครเล็กมาทำงานมาขุดท่อขุดอะไรเงี้ยเพราะมันต้องเดินระบบน้ำด้วย
โอ้ โอ้ ครับ ครับโอ้
นะฮะแมคโครใหญ่หาไม่ยากแต่แมคโครเล็กหายาก
ครับ ครับ แต่ว่าคันอยากปลูกทุเรียนต้องเฮ็ดจังใดแน่นะก่อนอื่นเฮ็ดจังใดเนี่ย เฮ็ดโน้นติเขาเอิ้นน่ะ
ครับเขาเรียก ทำเป็นเนินขึ้นมาเป็นโคกขึ้นมา
โอ้ โอ้จังซี่
ครับ
เหตุผลที่ทำเป็นโคกนี่ครับก่อนปลูกมันเป็นหยังคือได้เฮ็ดจังซี่น่ะ
ดินอีสานข้างล่างมันแฉะน้ำ
มันแฉะน้ำ
ครับ เพราะว่า ในรัศมีรากเขาลงประมาณเมตรเนี่ยถ้าเกิดมันมีการแฉะน้ำข้างล่างรากเขาจะเน่าแล้วเขาจะตาย
ครับ โอ้รากจะเน่า
ใช่
ก็เลยเฮ็ดเป็นโพ้นเป็นโน้นไว้จังซี่
ฮะให้โคนมันไม่แฉะน้ำ
โอ้
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดใหญ่ระดับใดครับเนี่ยประมาณเท่าใด
ก็ทีแรกผมทำมาใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าก็มีปัญหาอีกคือดินอีสานน่ะ
ครับ ครับ
นานๆไปแล้วดินมันแข็ง
ดินมันแข็งอีก
ใช่ดินมันแข็งแล้วมันกลายเป็นระบายน้ำไม่ออกอีกเหมือนเก่า
อ้าวเป็นดาบสองคมอีกเลย
ใช่ก็เลยที่นี่ลองยกให้มันแคบหน่อยทำโคกให้มันแคบหน่อยนะฮะ
ครับ เนี่ยประมาณกลมๆอุ้มลุ่มนี่เนาะ
ครับอันนี้ก็อยู่ประมาณ2 เมตรกว่าๆ2 เมตรหน่อยๆครับ
2 เมตร โอ้เป็นพันหมอนทองเบิดเลยที่น่าจะปลูกเนี่ย
ครับใช่ครับอันนี้หมอนทอง
โอ้แล้วเอาหยังมาปลูกไว้ในหน้านี่
ฟางครับ มันเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เดินระบบน้ำเอาไว้คว้บคุมความชื้นให้มีความชื้นใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม
โอ โอ้บ่ยังชื่นแล้วตอนรดน้ำเจ้าเฮ็ดจังใดท่านนี่
ครับ ก็เอาถังเอาเครื่องมารถไถทุกน้ำมาลด
โอ้โห พื้นที่ลาดเอียงจังซี่
ครับ
ปาด
แล้วก็
ปลูก
พอเราปลูกเสร็จเราก็จะเริ่มระวางระบบท่อไปเรื่อยๆ
โอ้อันนี้ลงมือได้จากมือแล้วครับปลูกได้จากมือแล้ว
ครับ อันนี้เพิ่งปลูกได้3 วัน
3 วันเนี่ย
ครับ
โอ้ผมก็ปลูก3 วันพี่น้องการปลูกของเจ้าได้เฮ็ดจังไดนะคือเพิ่นบ่บัดนี้
ก็ ขุดหลุมก็เอาไอ อะไรอะทางนี้เขาจะมีอะไรกากอ้อยปะขี้อ้อยปะ
ขี้อ้อย
เออใช่
โอ้ดำๆนะ
ใช่ฮะแล้วก็
อ้าวมัน
มีขุยมะพร้าวบ้าง
โอ้ขุดหลุม
เพื่อให้มันมีความชื้นไงแค่นั้นแหละแล้วก็ใส่
โอ้ ขุดหลุมใหญ่บ่ครับขุดใหญ่ซ้ำใดหลุมอ่ะ
ก็แค่พอถุงลงได้
เนี่ยแกะถุงจังซี่
ครับ ครับ
โอ้บ่ขุดใหญ่ดอกว่าติ
ไม่ได้ขุดใหญ่ฮะ
วานสิขุดเป็นเม็ดนี่
แล้วก็เอาฟางมาปิดไว้เพื่อไม่ให้มันแห้งแค่นั้นเอง
เนี่ย โอ้ได้จากต้นครับเนี่ยภายใน30 ไร่เนี่ย
อันนี้จะปลูกอยู่ประมาณ750 ต้นนะมีหลุมอยู่ 750 หลุมตอนนี้
750 โอ
ครั้บ
ระยะเท่าใดครับนี่
8 คูณ 8 เมตร
8 คูณ 8 เมตรระยะมาตรฐานแล้วมันบ่ครับ
ครับปลูกกว้างเกินก็มันก็เสียพื้นที่เปล่าๆ
เริ่ม ครับ
ปลูกแคบเกินมันก็มีปัญหาเครื่องจักรเข้าไม่ได้
โอ้ต้องเอาวางแผนในอนาคตมันว่า
ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี้ย
ครับ
แรงงานน่ะมันจะหายากใช่ไหมฮะมันก็ต้องทำอะไรที่ใช้เครื่องจักรได้
ครับ ครับ
ครับถ้าคิดว่าต้องใช้แรงหมดรับรองเจ๊ง
เก่งแน่นอนขาดสู่ค่าแรงบ่ไหวบ่ครับ
ครับ มันไม่ใช่สู้ค่าแรงไม่ไหวแล้วมันไม่มีคนมาทำมาดิ
โอ
ครั้บ
หาลางเที่ยเพิ่นก็ว่างงานอยู่เด้ล่ะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้แรงงานที่ เขตอีสานก็คือมีแต่คนสูงอายุใช่ไหมฮะคนหนุ่มสาวก็ทำงานกรุงเทพกันหมด
ครับ แม่น แม่นถูกต้องครับอันนี้
ครับ
แล้วก็เฮ็ดงานบ่ไหวเนาะน่ะเนาะ
ครับ
ปาดพื้นที่ทั้งพุ่นก็เป็นที่ราบลุ่มอีกทีน่านะ
ครับ
โอ้ทั้งนั้นก็เป็นป่าอ้อยป่ายางคือเก่า
ครับ
แต่ว่าเปิดบ้านนี่มีแต่เจ้าคือเก่าที่ปลูกทุเรียนแม่นบ่ครับ
ครับก็ลองไปเรื่อยๆฮะ
เพราะว่าเจ้าเป็นเซียนมาจากภาคตะวันออกเนาะ
ก็ไม่เชิงว่าเซียนหรอกครับ
ทั้งพุ่นต้นไม้พุ่นก็แม่นที่หน้าพุ่นน่ะ
ใช่ครับใช่หมด้อันนี้เดี๋ยวก็จะอันไหนที่มันตรงหลุมเป็นที่จะต้องตรงที่ต้องปลูกต้นทุเรียนก็จะขุดออกต้นไม้
โอ ยังปลูกบ่ทันแล้ว โอ้ขุดออกเลยบ่มีเว้นทุเรียนเลยเนาะครับนี่ปาดเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่นเด้ครับสวนเก่าเรามาว่าหันอยู่พูนเด้พี่น้องพุ่น
ครับ
เบิ่งดูครับเป็นจังไดสวนเราขยายกิจการ เพราะว่าเราได้ผลผลิตเราทุเรียนทั้งหมดมีจากรุ่นแล้วนะเดี๋ยวนี้ทุเรียนเจ้า
ก็อันนี้รุ่นที่3
รุ่นที่3ว่าหันรุ่นป้ากล้วยรุ่น2แม่นบ่
ใช่ครับ
แต่ว่าปลูกได้3มื้อนึงเด้พี่น้องการดูแลบ่ทันได้เฮ็ดหยังดอก
ครับ
เพราะว่าปกติแล้ว ช่วงใหม่ๆเพิ่นบ่ทันใส่หยังแม่นบ่น่ะ
ครับเพราะว่า
แล้ว
ถ้าเป็นอยู่อีสานเนี่ยสมมติถ้าเราปลูกใช่ไหมฮะ
ครับ
ถ้าใส่ปุ๋ยประมาณสักช้อนกินข้าวหนึ่งบริเวณรอบๆอย่างเงี้ย
ครับหมายถึงปุ๋ยเคมีบ่ครับ
ตาย
ตายเลย
ใช่
แต่ว่าคันภาคตะวันออกบ่ตายติครับ
ไม่ตายครับ
เนี่ยคือใส่ได้คือบ่อันนึงได้อันนึงบ่ได้
ก็มันสภาพดินมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ให้สังเกตไหมคนอีสานปลูกเนี่ย
ครับ
ก็คือทุเรียนมักจะตาย
โอ้ตายเบิดซุคนครับเดี๋ยวนี้
เพราะว่าพอใส่ปุ๋ยมากใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ก็คือไม่ได้มากหรอกคือช้อนประมาณช้อนกินข้าวเนี่ย
ครับเพิ่นโลภปุ๋ย
มันจะมีเดือนแรกมีอาการใบเหลืองทำท่าจะรัดทำท่าจะแตกใบอ่อนนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วจากนั้นใบจะเหลือง
ใบก็เหลืองตาย
ไอ้เจ้าของทุเรียนก็เอ๊ะหรือว่ากูใส่ปุ๋ยน้อยไปวะใส่เพิ่มอีกทีนี้ตายเลย
ใส่ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยครับ
ดินแบบประเภทใดเนี่ยครับเป็นผู้เชี่ยวชาญบอกดูเพิ่นที่เพิ่นมักทุเรียนเพิ่นมักเนี่ยครับ
จริงๆอ่ะถ้ามีแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ
ครับ
ลมไม่แรงนะปลูกได้หมดทั่วประเทศไทย
ครับ ปลูกได้หมด
ครับ
จังของเจ้านี่เพิ่นเอิ้นดินอย่างนั้นล้นดินแห่บ่
อันนี้มันถ้าคนบ้านผมเรียกลูกรังแบบนี้
ดินลูกรังแท้ๆเลยครับเนี่ย
ครับ
โอ้อันที่จริงมันปลูกได้เบิดว่าแต่มีน้ำเป็นบ่ได้นี่
ขอให้มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
โอ้แต่ว่า
ถ้าน้ำบาดาลใช้ไม่ได้
เนี่ยบาดาลคือใช้บ่ได้ครับ
คือบาดาลเนี่ยมันจะมีคราบหินปูนอยู่สังเกตไหมครับเวลาห้องน้ำเราใช้น้ำบาดาลอ่ะ
อ๋อ แม่นครับ
ขาวๆเกาะ
ครับ
ทีนี้พอลดน้ำไปเป็นปี2 ปีเนี่ย
ครับ
โพรงอากาศเขาตัน
ตันเลย
ใช่ที่ทำให้รากเขาขาดอากาศ
โอ้ ขาดอากาศ
ใช่แล้วก็ตาย
ตายเลย
บางคนบอกว่าทำไมทำไร่ทำไมไม่เห็นเป็นไรเอาก็ทำไร่ไถทุกปีมันจะตันได้ไงอ่ะ
โอ้แสดงว่าเป็นน้ำกับเป็นปัญหาคือกัน
ปลูกไม่ได้รดนานๆตายหมด
โอ้ต้อง
มีแหล่งน้ำธรรมชาติ
ครับ
มีแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำบาดาลลดบ้างเนี่ยได้อยู่
โอ้
แต่บาดาลล้วนๆนี่ใช้ไม่ได้
น้ำธรรมชาติคันน้ำบาดาลเอาไปพักในสระเด้บ่ได้คือกันดีครับ
ก็จริงๆมันต้องมีแหล่งน้ำธรรมชาติด้วยฮะ
โอ้แหล่งน้ำธรรมชาติก็บ่ค่อยมีแล้วมันบ่ติดแม่น้ำเนาะครับของเจ้ามันเป็นภูเว้ยมันเลยมีแหล่งน้ำธรรมชาติเนาะ
ก็อย่างกับต้นทุเรียนซื้อมาเนี่ย
ครับ
ผมดูแลอย่างดีเลยนะรดน้ำพอตั้งไว้เป็นปีอะตายเชื่อไหม
อ๋อตั้งไว้เป็นปีก็ตายคือเขา
ใช่เพราะเอาน้ำบาดาลรดไง
โอ้ที่รถอยู่ข้างบ้านว่าหั่นน่ะ
ครับแต่นั้นเพิ่งซื้อมาแต่พูดว่าตั้งนั้นเอารดนานๆเนี่ยตายไม่งามเพราะนั้นแล้วพอถึงเวลานานๆไปแล้วเนี่ยใบเขาจะเหลือง
โอ้ ครับ พันธุ์นี่
ใบเขาจะคราบขาวๆเกาะเต็มหมดเลย
พันธุ์นี่ไปเอามาจากสวนโดยตรงทั้งพุ่นตีครับภาคตะวันออกพุ่นตี
อันนี้ชุดนี้ซื้อมาจากใต้เพราะที่จันทร์หายาก
โอ้ที่จันทร์เบิดแล้ว
ทุเรียนหายาก
โอ้เพิ่นปลูกหลายดีครับคือหายาก
มันเกิดจากเม็ดที่จะมาทำต้นตอเนี่ยมันหายากด้วย แล้วปีนี้ฝนมาเร็วคนจันทร์ปลูกทุเรียนเร็ว
ครับ
ครับ
แต่ว่าซื้อมาต้นละจากบาทนี่นะ
อันนี้ไปซื้อที่หน้าฟาร์มเขาหน้าไอ้ลงเขาเนี่ยต้นละ150 บาทนะครับแต่ว่า
บาท
พอซื้อมาแล้วเขาลดให้อีก5 บาทก็เลยเหลือต้นละ145 บาท
ซื้อจำนวนมากพร้อมนี้เจ้าเป็นว่าเจ้าหลายใหญ่เนาะไปเอาเองบ่ครับหรือเพิ่นมาส่งเนี่ย
ก็เราไปซื้อแล้วก็จ้างรถใส่มาเพราะว่ารถเล็กทุกไม่หมดเอาจ้าง6 ล้อใส่มา
จ้าง6 ล้อเลยเนาะ
ครับ
เพราะว่าเราซื้อเท่าไหร่ได้พี่น้องเราแกะถุงออกพร้อมเรียบร้อย
ซื้อมาทั้งหมด1,600 ต้นนะซื้อมาเนี่ย
ต้องใช้รถบรรทุกใหญ่อยู่แล้วมันบ่
ครับ
เบิ่งดูครับบรรยากาศแดดแดดได้เนาะหน้ามื้อนี้เนาะบรรยากาศก็ท่ามกลางหุบเขาดีดีพี่น้อง ผู้ใดสนใจเรื่องการปลูกทุเรียนเรื่องการดูแลจังใดก็ โทรมาศึกษานำเราได้จากเล็กจากน้อยก็ยังดีบ่นะเบอร์โทรอิหยังครับบอกเพิ่นนี่ครับ
080 192 3959
080-192-3959นี่แหละครับตามเบอร์โทรนี่เด้อครับแล้วอยู่บ้านในหลืบดงภูเขาหาเอาครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆดูพ่อ
ครับผม
มื้อนี้เราให้ความร่วมมือผมเสียงรถแมคโครเรายังบ่ดับอยู่เด้นอนหน้านอน <laughs> โอ้รถ6ล้อก็มีกันล้วนไว้นะ
มีฮะเอาไว้ ทุบดิน
นี่ที่ก วยแล้วเอามาดำเทละรถจังซี่บ่น่ะ
เปล่าอันนี้เอามาทุบหินออกเจอหินแล้วก็ทุบเอาเขี่ยใส่รถทุบออก
โอ้ก้อนหินใหญ่ๆน่ะแต่ว่าคนนี่กวนเอาน้ำมูนี่เลย
ใช่
เนี่ยครับเห็นบ่เรามีเคียงมือเคียงจักรธรรมดาคันผู้ใดบ่มีก็เป็นการลงทุนปรับพื้นที่คือกันนั่นบ่น่ะ
ครับ
ซื้อดินมาค้นยกล่องคือเราเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับนี่ บรรยากาศแดดกะแดดได้เนาะหน้าน้องมื้อนี้ แต่ว่าป้ายางนั่นบ่แม่นของเจ้าติน่านั่น
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โอ้ของเจ้ามีแต่เป็นเดินปลูกผล
ของผมมีแต่สวนผลไม้ครับ
โอ้เน้นปลูกผลไม้เพราะว่าผลตอบแทนมันหลายกว่ามันบ่น่าผลไม้อะ
ครับ แล้วก็ผมจะฝากอีกนิดนึงนะครับ
เอาครับฝากเพิ่นนะครับเซียน
ทุเรียนเนี่ย เห็นบางท่านบอกว่ามีทุเรียนพันเตี้ย
พันเตี้ย
เห็นลงเฟซขายกันแพงๆนะฮะ
ครับ
จริงๆทุเรียนพันเตี้ยไม่มีนะครับ
พันเตี้ย
ถ้าใช่ คือของเนี่ยสมมติว่าเราปลูกมาเนี่ย มันมีทุเรียนบ้านใครล่ะครับว่า มีลูกตอนอายุสูงเท่าเสาไฟฟ้าแล้วถึงมีลูกไม่มีหรอกครับคืออายุได้เขาก็ต้องคือต้นยังไม่ใหญ่เขาก็มีลูกแล้วอย่างของผมที่น้าเห็นไหมฮะของผมอ่ะ
ครับ ครับ
เตี้ยๆมันก็มีลูก
ครับ
นี่บางคนน่ะไปลงเฟซมีทุเรียนพันเตี้ยแล้วไปขายต้นละหลายร้อย
ครับ ครับ
ไอ้คนไม่รู้คิดว่าเป็นเรื่องจริงๆก็ซื้อมาปลูกแต่จริงมันไม่มีแล้วทุเรียนพันเตี้ย
ครับ ครับ
ถ้าอยากรู้ข้อมูลที่แท้จริงนะครับให้ไปถามศูนย์วิจัยพืชสวนผิวที่จันทร์ลองถามว่ามีไหมทุเรียนพันเตี้ย
นี่ ครับ
ที่บางท่านเนี่ย ไป ลงเฟซแบบนี้ขายเนี่ยมันเหมือนเป็นการหลอกชาวบ้านเขาที่คนที่เขาไม่รู้
ครับ เนาะเพราะว่า
ซึ่งไม่ดีแล้วก็ไม่ถูกต้อง
ถ้า ลางเที่ยเพิ่นก็หลอกขายเพิ่นอยากได้เงินหลายเด้บ่
ครับคือคนอย่างนี้ถือว่าใช้ไม่ได้
ครับแต่ว่าเขา
มะพร้าวพันเตี้ยนั้นมีนะฮะไอ้ทุเรียนพันเตี้ยผมรับประกันว่าไม่มี
ครับ อ๋อนี่แหละครับเป็นเทคนิคต่างๆครับแต่ละส่วนนี่บ่คือกันจังผมว่าแล้วเนาะน่ะเนาะ
ครับ บางคนพอเห็นบอกว่าเขาลงว่าพันเตี้ยอุ้ยอยากได้ต้นละ 400ก็ซื้อ
ครับ ครับ
มันไม่มีครับไอ้คือคนเรานิสัยใช้ไม่ได้พูดจริงแล้วไอ้ทำแบบเนี้ย
ซื้อแล้ว ครับ ส่วนมากผู้ใดลองปลูกทุเรียนแล้วบ่รอดจักคนหน้าแถวบ้านผมไว้เว้าซื่อๆเอาครับคลิปนี้กับฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ล่ะผู้ใดมีปัญหาอย่างก็โทรมาปรึกษาเราตามเบอร์โทรด้วยครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีคร
ครับ ครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ